สวัสดีครับคำปอยร้อยเรื่องมวยไทย episode ที่ สามร้อยสิบสี่ คลิปนี้พบกับฉลามร้ายแห่งเมืองชล ปตทวรุจิระวงศ์ปะทะกับเอ็กพีดิโตวาลิน นักชกชาวฝรั่งเศส เพื่อบ่ให้เสียเวลาหาความรำคาญกับผมคำปอยฝอยไปจมไปแบบภาษาไทยอีสาน และสอดแทรกโดยภาษาไทยพ่อปัญญากระใส พร้อมสาระและไร้สาระเชิญสละลา
The Dragon Expedito Wale
โอ้โหทำ
โอเค
สมาธิและก้าวสู่สังเวียนอย่างมั่นใจนะฮะสีหน้าแววตาตรงนี้มีรอยยิ้มด้วยนะครับดังนั้นวันนี้เขามั่นใจมากๆทีเดียวฮะ
welcome to the stage. ใช่ ถ้าถ้ามั่นใจชนะชนะนะฮะ เอาไปเลย สามหมื่น บาทกับรางวัลอาชีพฮะ
และเขาจะทำได้หรือไม่ครับต้องถามคนคนนี้เท่านั้นเลยนะฮะเพราะนี่คือนักชกที่ชนะน็อกเยอะที่สุด
โอ้โห
โอ้เฉพาะปีนี้นะครับปี สองพันยี่สิบสอง น็อกติดต่อกันฟังคำนี้ดีนะน็อกติดต่อกันหกครั้งครับและนี่คือเจ้าของสโลแกนใหม่
ครับ
Isuzu D-Max Magic Eyes ทะยานต่อให้โลกตามส่งเสียงดังๆต้อนรับครับฉลามร้ายแห่งเมืองชล ปตทวรุจิรวงศ์ครับ
ปตทวรุจิระวงศ์ฉลามร้ายแห่งเมืองชลประเทศไทย
หัวใจยิ่งใหญ่ไม่เคยแพ้ ล้มลงก็ลุกขึ้นมาสู้ใหม่ จะแรงจะหนักหนักสักเพียงไหนด้วยใจที่เหนือใจชนะ เธอคิด ว่าแน่เข้ามาไม่ได้ท้า แต่เนี่ยของจริงจะหกล้มสมสารคลุกคลานปางตายลูกผู้ชาย ไม่ต้องกลัว เกิดมาแล้วคนเราต้องสู้ทุกคนต้องดิ้นรนแข่งขันทุกหนทางมีชนะวันหนึ่งอาจแพ้วันใดไม่ยังยืนเป็นสัจธรรมเที่ยงแท้ หัวใจยิ่งใหญ่ไม่เคยแพ้ ล้มลงก็ลุกขึ้นมาสู้ใหม่ จะแรงจะหนักหนักสักเพียงไหน ด้วยใจที่เหนือชัยชนะ คือหัวใจที่ไม่เคยแพ้ จะแรงจะหนักหนักสักเพียงไหน
มาสอด รู้สอดเห็น
Bout of the evening, the eleventh bout.
เกี่ยวกับประวัตินักมวยและสถิติ กันมั่ง
There you can see
เอ็กพิดิโต
Expedito Walin, otherwise known as Le Dragon,
วาริน มังกรแห่งเร อูนิยง
the Dragon,
อายุ สามสิบเก้าน้ำหนัก
thirty-nine years of age now,
หกสิบแปด สูงหนึ่งร้อยเจ็ดสิบสี่
originally from Reunion Island,
ชกมา หนึ่งร้อยหนึ่ง ครั้งหรือ
fast,
หนึ่งร้อยเอ็ด
one hundred seventy-four centimeters tall,
ชนะ เจ็ดสิบหก แพ้ ยี่สิบ ห้า
professional record of one hundred and one fights,
เสมอ ไม่มี
seventy.
ส่วนคู่ชกฉลามร้ายแห่งเมืองชน ปตทวรุจิระวงศ์อายุ ยี่สิบห้า ปี น้ำหนักก็ หกสิบแปด เท่ากัน สูง หนึ่งร้อยเจ็ดสิบแปด ชกมา หนึ่งร้อยหกสิบสอง ครั้งชนะ หนึ่งร้อยสามสิบสอง แพ้ ยี่สิบเก้า เสมอหนึ่ง
One
คำขวัญของจังหวัดชลบุรี ทะเลงามข้าวหลามอร่อย อ้อยหวานจักสานดี ประเพณีวิ่งควายควาย
Yeah, and look at the way that
ควายควาย
P T T's
ควาย
hair dye
อืมก็ จะเป็นควาย
starting to catch on
ควายควายคักเนาะสูเห็นว่าก็ได้
the youth.
เอ้า นี่ก็เป็นปตทธรรมดาแต่ที่ไหน เป็นรูปมวยรอบอีซูซุครับ ครั้งที่ยี่สิบหกแล้วก็เป็นแชมป์อีซูซุซูเปอร์ไฟท์พูดเลยไหม ความประทับใจของปตทตอนนั้นก็สิ่งที่เขาภูมิใจมากที่สุดคือได้รับถ้วยจากรัชกาลที่เก้าและที่สิบ
Since around
อืมเป็นแชมป์มาสามเส้นของไทยไฟท์พุ่นเด้ธรรมดาติบ่เว้ยทรงผมหัวเพิ่นนี่เนาะ
Yes,
คือนกหัวขวัญนะเนาะ <laughs> อืม
for a while. It was, of course, an amazing stadium fight, and there was a lot of fans who wanted him to stay on in the stadiums, but he
เอาเป็นจังไดบาดเนี่ย
chose to pursue the Thai fight career.
อืม ยกแรกแหกหมานกรรมการสับ มือชกสั่นตัว
Great name for himself.
อาจารย์ ยง ยุทธอภัยโส
And he hasn't had to fight
เป็นผู้ชี้ขาดบนเวทีและยุนักเรียน
that much in terms of ring time.
เอ้ย นักมวยตีกันพร้อมอ้า
Oh!
โอ้โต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 บ้องหูบ่ได้เว้าอิหยังจ้อยไหม
Kick to the body, then a right hand there from
โอ้พ่อแม่พี่น้อง อย่าเข้าห้องน้ำเด้ออย่ากระพริบตา
goes Walin.
อย่าไปซักผ้าอย่าไปล้างถ้วยบ่มียกสองครับ ยกแรกแหกหมานสามนับค่อยเบิ่งเอา
On his feet though.
<laughs> พูดอ่ะ เป็นจังไดบัดนี้นกหัวขวัญข่อยอ่ะพุ่นอืเสียบเข้าไปอีกเทื่อนึงโอ้ขี้เกียจฟาดหาง
That left hand. Oh! It's like reverse axe kick.
เป็นหยัง บัดนี้ ฮะสิบ่เอาคืนซะบ่บัดนี้มาถีบหน้ามาตีกันคักปานนี้บ่อืม เหาะเหาะก็ไปพูดอ่ะแค่ไหน เข้าวะ โดนเข้าเขาโอ้มัดสอยข้างอีกโอ้ ว่าจังไดย้ายย้าย <laughs> กรรมการ อาจารย์ยงหยุดเอา นับครั้งที่สอง เอาพ่อแม่พี่น้อง อย่าไปใส่ด้าอย่ากระพริบตาครับรอดนับที่สามของปตทไปเร็วมาเร็วเช็คบิลเร็ว <laughs> ขึ้นฟ้าวว่าเพิ่นก็ได้ มีนัดกับผู้ใดบ่เนี่ยก็ได้ กับน้องบัวกับบ่แม่นนะเอา หัวปักสักกี่เทียมโอ้ยครั้งที่สามพ่อแม่พี่น้องเอาเอ้ยยังสู้ได้สู้ได้ยังเถียงอีก มึงเลือดกบปากก็บ่ได้
That's exactly the sort of performance we expect from him.
เพิ่นยังสิลุกขึ้นมาสู้อยู่ว่าโอ้ยเว้าจ้อยๆๆอือสักลายเอ้า อายุก็ต่างกันหลายเนาะครับเนาะ
Respect shown after the match.
อืม
It's not in the rule book,
มังกรพะนะ
but it's definitely there in every single fighter's heart.
เอา
The Warrior's Code.
เป็นหน้าที่ ของพิธีกรบนเวที
All right, boys and girls, stay with us. Saenchai is next here at Thai Fight.
โอ้แต่อีกฝั่งหนึ่งก็สามารถทำได้ดีเลยนะฮะแต่ว่าไม่สามารถต้านทานพลังหมัดได้ โดยเฉพาะหมัดอัปเปอร์คัตนะฮะอัปเปอร์คัตของปตทนี่เข้าเป้าตลอดนะฮะหลายนัดแล้ว
ใช่แล้วนะครับ การออกอาวุธนะฮะไม่ผิดหวังจริงๆนะฮะปตทนะใครที่เป็น เอฟ ซี ก็จะรู้ว่า
ครับ
ทุกครั้งมาเนี่ยมาดูการน็อกของเขาเลย
นี่ฮะ นี่ครับอัปเปอร์คัตเข้าไปนี่นะฮะโดนก่อนแล้วการเปิดขวาตามเต็มๆสะขวาตามอีกทีเนี่ยแล้วแทงเข่าขึ้นมานี่ต้านไม่ไหวจริงๆครับ
โอ้โหเข้าคามาอย่างนี้ โอ้โห
นี่ฮะจะมีแทงศอกเข้ามาแต่โดนดักด้วยขวาก่อนนะครับโอ้หมัดถึงก่อนศอกนะฮะอันนี้ทำให้ น็อกไปได้ อันนี้เกิดจากความมึนสะสมด้วยนะครับโดนมาสามครั้งแล้วนะฮะ
และแน่นอนนะครับเงินรับปตทนะครับครับเดี๋ยวรับกันเบรกหน้านะครับเอาละครับและผู้ชนะนะครับ The winner is ปตทวรุจิรวงศ์ from Thailand
ยินดีกับผู้ชนะนะครับแล้วก็เป็นกำลังใจให้กับผู้ที่พ่ายด้วย
ใช่ครับยังคงนะฮะ ชนะการน็อกเอาท์ยกที่หนึ่งเป็นครั้งที่เจ็ดครับ
ขอขอบคุณจากคำปอยร้อยเรื่องอย่าลืมกดไลค์กดแชร์กดติดตามให้ด้วยนะครับรวยรวยเฮงเฮงแบบไร้ขีดจำกัดสวัสดีครับ